และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับแม้ว่าการรับประทานชีสนะครับจะไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมการกินของเราตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับแต่ทุกวันนี้คนไทยก็รับประทานชีสกันมากยิ่งขึ้นนะครับจากการรับประทานของหวานหรือว่าอาหารต่างชาติที่มีส่วนประกอบของชีสครับชีสเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามิน B12 และก็แร่ธาตุมากมายนะครับในวันนี้นะครับเมนูที่ผมจะเอามาแบ่งปันล้วนมีส่วนประกอบของชีสอยู่ด้วยครับและถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่รักการกินชีสนะครับเราเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับเมนูแรกนะครับ เอาใจคนชอบอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ชอบชีสผมจะทำเกี๊ยวซ่าชีสครับโดยเริ่มต้นจากการทำไส้ก่อนครับที่พลกำลังซอยแล้วก็หั่นอยู่เนี่ยนะครับก็คือขิงนั่นเอง นะครับซอยเป็นแผ่นๆสับเป็นเส้นๆ นะฮะแล้วเดี๋ยวก็มาสับอีกทีนึงครับให้ละเอียดชิ้นจะเท่ากันไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าไส้เกี๊ยวซ่าเนี่ยเสน่ห์ของเขาเวลาที่เรากัดโดนขิงโดนกระเทียมเนี่ยครับอร่อยดีครับ นอกจากขิงแล้วนะครับความอร่อยของเกี๊ยวซ่ามาจากกระเทียมครับกระเทียมต้องเยอะนิดหนึ่งนะฮะ เอาขิงกับกระเทียมรวมกันเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีกุ้งนะฮะซอยนิดหนึ่งซอยกุ้งต้องระวังนะครับมันลื่นต้องเก็บนิ้วดีๆต้นหอมนะครับเราจะใช้แต่ส่วนที่สีขาวนะฮะสีเขียวเดี๋ยวเอาไว้ตอนแต่งจานเลยก็ได้ครับอย่างนี้ครับ รวมกันลงไปให้หมดนะฮะเนื้อหมูด้วยนะครับใส่ลงไปได้เลยครับ เอาละครับ เข้ากันได้ดีแล้วนะฮะ หยาบๆพอแล้วครับให้มีอะไรให้เป็นชิ้นเป็นก้อนนะครับให้เราได้สัมผัสบ้างนะครับหลังจากนั้นนะครับเราปรุงรสด้วยโชยุครับ แล้วก็พริกไทยขาว นวดให้ส่วนประกอบของเครื่องปรุงนะครับกระจายแล้วก็เข้ากันทั่วดีครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียมแป้งเกี๊ยวซ่าครับแล้วก็ห่อให้เป็นชิ้นสวยงามครับห่อเกี๊ยวซ่านะครับไม่ยากครับอ่ะไส้นะฮะ ประมาณ1ช้อนชาแล้วกันนะครับแล้วก็เราทาน้ำที่รอบๆตัวแป้งครับพับครึ่งครับ พอพับครึ่งเนี่ยนะฮะเราใช้นิ้วอย่างนี้ครับเราจับเป็นจีบกด จับเป็นจีบกด ค่อยๆพับไปเรื่อยๆ มารู้ตัวอีกทีหนึ่งตอนถึงปลายด้านสุดท้ายนะครับอ้าวเป็นเกี๊ยวสวยงามซะแล้วแค่นี้เองครับอ้าวห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำกันแล้วนะฮะพลใช้กระทะนอนสติ๊กครับสะดวกง่ายแก่การใช้งาน ใส่น้ำมันแค่นิดเดียวครับแทบจะครึ่งช้อนชานะครับไม่ต้องเยอะ เวลาที่เราทำเกี๊ยวซ่าเนี่ยครับเขาเป็นเทคนิคของการทอดผสมนึ่งนะครับนะฮะเราวางเกี๊ยวลงไปก่อนเลยนะครับแล้วแต่เลยครับเวลาเราอยากเสิร์ฟเราอยากเสิร์ฟกี่ชิ้นผมจะเสิร์ฟสัก6 ชิ้นก็วางเรียงไว้ติดๆกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับพอเราใส่น้ำนะครับเราก็จะปิดฝาครับคอยให้เกี๊ยวซ่าสุกนะครับประมาณ3 นาทีครับพอเราปิดฝาใช่ไหมครับมันก็จะเท่ากับว่าเรานึ่งนะครับในขณะเดียวกันตรงก้นของเกี๊ยวซ่าก็จะมีรอยน้ำตาลอ่อนๆเหมือนการนำไปทอดนะครับเวลาที่เราทำเกี๊ยวซ่าเนี่ยใช้กระทะนอนสติ๊กครับ จะง่ายครับเพราะว่าถ้าเผื่อสมมติเป็นกระทะเหล็กเนี่ยเราต้องเผาจนร้อนดีมากๆนะครับถึงจะไม่ติดนะฮะอันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของกระทะนอนสติ๊กก็คือการทำความสะอาดครับเวลาที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับเราพักให้เย็นก่อนนะครับแล้วค่อยนำไปล้างครับล้างออกได้อย่างง่ายดายครับกลิ่นหอมเริ่มออกมาแล้วนะครับคนก็จะสังเกตว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีกลิ่นหอมของหมูของกุ้งออกมาอย่างเงี้ยครับก็แปลว่าข้างในเนี่ยร้อนแล้วก็สุกแล้วครับ ทีนี้นะครับสิ่งแตกต่างที่พลจะทำสำหรับเมนูนี้นะครับก็คือเราจะใส่ชีสลงไปครับอันนี้เป็นพาร์มาซานครับผมมันก็จะขูดลงไปนะครับ นี่เห็นไหมฮะนอนสติ๊กทำงานง่ายมากนะครับเราก็เขี่ยชีสนะครับให้ติดกันครับจนมีลักษณะเป็นแผ่นครับใช้ได้แล้วครับเอาละเอาออกจากความร้อนครับแล้วก็ใช้ตะหลิวนะครับนะฮะแซะครับ แล้วก็ขูดแต่งด้วยชีสอีกเล็กน้อยครับเรียบร้อยแล้วฮะและนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของเกี๊ยวซ่านะครับเอาใจคนชอบชีสเกี๊ยวซ่าชีสครับ สำหรับชีสที่พลจะใช้ในเมนูนี้นะครับเป็นชีสมัสคาโปนครับผมจะนำชีสมัสคาโปนนะครับจากที่เราคุ้นเคยว่าจะต้องอยู่ในทีรามิสุนะครับเป็นมูสเราจะมาทำเป็นส่วนประกอบของคุกกี้ครับคุกกี้สูตรนี้หน้าตาเรียบง่ายแต่อร่อยครับคุกกี้มัสคาโปนครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาร่อนส่วนผสมของแห้งก่อนแล้วกันนะครับมีแป้งมีผงฟูครับผมใส่ลงไปรวมกันเลยนะครับแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยเท่านั้นครับคนก่อนเล็กน้อยฮะ ให้ผงฟูกระจายกระจายแล้วเราก็นำไปร่อนครับ ค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งคนร่อนทีละครึ่งแล้วกันนะครับ คุกกี้สูตรนี้เราสามารถทำล่วงหน้าเก็บไว้ได้นะครับแช่ตู้เย็นไว้พอจะใช้ก็นำมาอบอีกทีก็ได้นะครับส่วนประกอบของแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนประกอบต่อไปก็จะเป็นเนยครับเราจะตีเนยให้นุ่มเล็กน้อยแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปครับ เนยนุ่มแล้วนะฮะลักษณะนี้ครับน้ำตาลเยอะเล็กน้อยนะครับ แล้วครับพอเข้ากันนะฮะเราตอกไข่นะครับใส่ลงไปครับทั้งฟองแล้วก็ตีต่อครับ เอาละพอเข้ากันดีลักษณะนี้แล้วนะครับผมจะเพิ่มกลิ่นหอมนิดนึงนะครับสูตรนี้เราใช้กลิ่นอัลมอนด์ครับซึ่งเป็นกลิ่นอัลมอนด์สกัดคุณภาพดีกลิ่นอัลมอนด์เนี่ยนะครับเวลาที่เราใส่นะครับขอให้ใส่แค่นิดเดียวนะครับเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะฉุนเล็กน้อยนะครับเวลาที่อยู่กับชีสมัสคาโปนแล้วจะทำให้รสชาติของชีสมัสคาโปนและความหอมเนี่ยครับมีเอกลักษณ์เพิ่มมากขึ้นไปอีกครับเอาละตอนนี้เรามาดูนะครับส่วนประกอบเนียนเป็นลักษณะนี้นะฮะขาวๆเหมือนครีมเราก็จะใส่ชีสมัสคาโปนลงไปครับเวลาที่เราใส่ชีสมัสคาโปนแล้วนะครับเราจะตีเบาๆที่สุดนะฮะอย่าตีแรง ตีเบาๆที่สุดเลยนะครับ ให้เข้ากันพอเข้ากันแล้วก็พอแล้วครับสุดท้ายนะครับเราก็จะใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปครับใส่ลงไปทีละประมาณเศษ1/3นะครับจะได้คนไม่ยากครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่ส่วนต่อไปครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับขนมฝรั่งก็ไม่ต่างจากขนมไทยนะครับขนมไทยก็มีแค่แป้งน้ำตาลกะทิใช่ไหมฮะขนมฝรั่งก็แป้งไข่เนยน้ำตาลดังนั้นเนี่ยนะครับการเพิ่มลูกเล่นหรือเพิ่มเสน่ห์ของเขาเนี่ยก็จะมาจากพวกกลิ่นหอมๆขนมไทยก็ใส่ใบตงใบเตยไปอบควันเทียนใช่ไหมครับขนมฝรั่งก็ใส่กลิ่นนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นวานิลากลิ่นอัลมอนด์นะครับดังนั้นของพวกเนี้ยเวลาที่เรามีติดครัวไว้จะทำให้เวลาที่เราต้องการใช้ก็สะดวกนะครับ ส่วนมากคนก็จะเลือกแต่กลิ่นสำคัญสำคัญครับ กลิ่นวานิลากลิ่นส้มกลิ่นมะนาวกลิ่นอัลมอนด์กลิ่นสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่กาแฟ อบเชยประมาณแค่นี้ก็พอแล้วครับเอาละครับส่วนประกอบเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวพลจะรีดเป็นแผ่นบางๆนะครับแล้วเรานำไปแช่ตู้เย็นครับเพื่อความง่ายนะครับ กระดาษไขครับเราแบ่งแป้งเป็นสัก2ส่วนก็ได้ครับเนื่องจากว่าตัวเนื้อคุกกี้ของเราค่อนข้างเยอะ ใช้มือลูบเอาก็ได้นะครับให้แป้งมีความหนาประมาณสัก3มิลลิเมตรนะครับและหลังจากนั้นเราก็นำไปพักในตู้เย็นครับ นำไปแช่เย็นนะครับแล้วเราก็ตัดฮะเป็นรูปเลยก็ได้ครับพลทำแบบเรียบง่ายครับ วงกลมนี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับเข้าเตาอบนะครับอบที่190 องศาเซลเซียสเป็นเวลาประมาณ 6-8 นาทีครับและก็สำหรับตัวแป้งที่เหลือนี่นะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องทิ้งครับเราก็สามารถรวบเขาขึ้นมาให้เป็นก้อนแป้งแล้วก็รีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับของพลเองเดี๋ยวพลเก็บแป้งไว้แล้วเอาไปทำวันอื่นเพราะว่าแป้งตัวนี้เราสามารถเก็บไว้ได้ครับ สีสวยแล้วก็ใช้ได้แล้วครับเอาขึ้นมาพักบนตะแกรงนะครับให้เย็นลงครับระหว่างพักนะครับเดี๋ยวเรามาละลาย white chocolate dark chocolate compound เพื่อแต่งหน้าคุกกี้ของเราให้สวยๆดีกว่าครับในการชุบช็อกโกแลตนะครับจะให้ง่ายๆไม่ต้องไป temper ช็อกโกแลตนะครับก็เป็นการที่แบบเรียงอุณหภูมิขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยนะครับเราใช้เป็นช็อกโกแลต compound ดีกว่าซึ่งช็อกโกแลต compound มีทั้งสีขาวสีดำนะครับวันนี้พลใช้ทั้ง2สีเลยเราแกะออกมาจากห่อแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับไปละลายในไมโครเวฟก็ได้นะครับจะได้รวดเร็วครับ ใช้เวลาประมาณ1นาทีก็พอแล้วครับและเดี๋ยวเราออกมาเราก็คนให้ละลายดีครับ เอาละครับ คนให้ละลายดีนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอาคุกกี้ลงไปชุบนะครับช็อกโกแลต ประมาณนี้นะครับ ทำซ้ำครับ ช็อกโกแลต compound นะครับไม่ถึง5นาทีเนี่ยครับก็สามารถเซตตัวได้แล้วครับเดี๋ยวก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วครับ คุกกี้อร่อยๆที่มีรสชาติของชีสมัสคาโปนพร้อมเสิร์ฟแล้วครับและนี่ก็คือเมนูคุกกี้มัสคาโปนครับ ซูชินะครับก็สามารถมีชีสได้เหมือนกันครับเมนูนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องชอบแน่นอนครับผมจะทำซูชิแซลมอนอะโวคาโดครีมชีสครับ เอาละเมนูนี้เราจะทำข้าวซูชิกันเองเลยนะครับเราจะต้องใช้ข้าวสารญี่ปุ่นนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปล้างให้สะอาดก่อนครับใส่น้ำเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ใช้มือเนี่ยฮะ ขัดข้าวนะครับล้างด้วยน้ำสะอาดประมาณ 2-3 รอบนะครับจนข้าวของเราเนี่ยมีลักษณะที่ใสดีนะครับสะเด็ดน้ำนะครับใส่ลงในหม้อครับผมหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำสะอาดตามลงไปเราจะพักข้าวนะครับไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับจนข้าวเนี่ยมีลักษณะเป็นเม็ดขาวทึบนะครับนั่นหมายถึงว่าเขาจะดูดน้ำเข้าไปแล้วหลังจากนั้นเราหุงแป๊บเดียวเองครับในการทำข้าวซูชินะครับเราต้องมีตัว น้ำส้มสายชูที่เอาไว้ปรุงข้าวนะครับเราใช้น้ำส้มสายชูน้ำตาลทรายครับแล้วก็เกลือ ละลายง่ายๆในไมโครเวฟครับ ออกมาร้อนๆนะครับเราก็คนให้น้ำตาลแล้วก็เกลือละลายดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็พักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้เย็นลงครับ คุณผู้ชมลองดูไปในหม้อนะครับหลังจากที่เราแช่ข้าวเนี่ยนะครับข้าวเขาจะกลายเป็นเม็ดที่สีขาวทึบนะครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่เป็นสีขาวทึบอย่างนี้แล้วเราก็ตั้งไฟเลยครับคอยให้ข้าวเดือดนะครับหลังจากที่น้ำเดือดนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะปิดฝาครับแล้วก็ลดไฟลงครับค่อยๆหุงข้าวไปใช้เวลา13 นาทีครับ 13 นาทีแล้วเราดูสิครับข้าวของเราสุกดีแล้วนะครับให้เราปิดฝาครับแล้วก็เร่งไฟสูงสุดนับ1ถึง10แล้วก็ปิดไฟครับผมจะ ปิดฝาไว้อีก15 นาทีนะครับเป็นการที่ทำให้ความร้อนข้างในเนี่ยระอุและข้าวสุกทั่วดีครับ15 นาทีผ่านไปข้าวของเราสุกดีแล้วนะครับ สำหรับข้าวซูชินะฮะเวลาที่เราหุงเนี่ยน้ำจะไม่เยอะเพราะว่าเราจะเผื่อไว้สำหรับตัวน้ำส้มสายชูที่จะเอาไว้ปรุงรสดูเหมือนว่าเราจะใส่เยอะจะแฉะหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะฮะ หัวใจของการทำข้าวซูชินะครับตัวน้ำปรุงข้าวเนี่ยจะต้องไม่ร้อนนะครับและเมื่อเราคลุกทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือพักข้าวให้เย็นครับเพื่อที่จะทำให้ข้าวไม่แฉะนะครับที่เหลือนะครับเราก็พร้อมที่จะห่อแล้วครับเราใช้แผ่นสาหร่ายนะครับตัดเล็มนิดนึงให้สวยงามมือชุบน้ำเล็กน้อยนะครับ เกลี่ยข้าวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็กลับด้านข้าวซูชิของเราครับ จัดเรียงตัวไส้ลงไปนะครับซึ่งได้แก่แซลมอน อะโวคาโด แล้วก็ครีมชีสครับ ครบแล้วนะครับเราก็ห่อครับกดทุกอย่างให้แน่นนะครับ จัดทรงให้เป็นสวยงามนะครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับซูชิตัวนี้นะครับสาหร่ายอยู่ด้านในข้าวอยู่ด้านนอกเป็นแบบ inside out นะครับเขาเรียกว่าอินาริซูชินะครับผมจะคุมด้านนอกด้วยงาขาวครับงาขาวเนี่ยเป็นของที่มีติดบ้านไว้ได้เลยเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์นะครับเก็บไว้แบบที่ยังไม่ต้องคั่วเพราะเวลาที่เราคั่วเนี่ยเราใช้เวลาแค่นิดเดียวเองนะครับหลังจากที่เราคั่วแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเอามาเคลือบด้านนอกเวลาที่เรารับประทานแล้วเนี่ย ผิวพรรณเราก็จะดีผมเราก็จะสวยนะครับเพื่อความสะดวกและง่ายๆนะฮะ ใส่งาขาวลงในนี้ครับแล้วก็คลุกให้ติดทั่วดีครับส่วนมากเวลาตัดนะฮะเนื่องจากว่าอยากให้สวยๆแล้วกลัวมันแตกนะครับผมจะใช้พลาสติกแรปช่วยครับเสร็จแล้วก็กะนะครับครึ่งหนึ่ง เสิร์ฟกับขิงดองครับใบโอบะ แล้วก็เสิร์ฟกับโชยุเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่มีครีมชีสเอาใจคนรักชีสนะครับกับซูชิแซลมอนอะโวคาโดครีมชีสครับ เมนูสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับจะเป็นเมนูสไตล์อิตาเลียนแต่มีรสชาติแบบไทยๆครับผมจะทำคาเนโลนี่คาเนโลนี่เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆลาซานญ่าครับลาซานญ่าจะมาเป็นแผ่นๆใช่ไหมครับคาเนโลนี่จะมาเป็นหลอดๆครับเราจะใส่ไส้เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็นำไปอบครับคาเนโลนี่ในวันนี้นะครับจะมีรสชาติแบบไทยๆเพราะผมจะทำเป็นรสผัดเห็ดต้มยำครับและนี่ก็คือเมนูง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่นานแล้วก็มีส่วนประกอบของชีสอร่อยๆครับกับเมนูที่มีชื่อว่าคาเนโลนี่ผัดเห็ดต้มยำครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำตัวต้มยำก่อนแล้วกันนะครับต้มยำเราก็จะเอาไอ้พวกเครื่องต้มยำสารพัดเนี่ยนะครับลงไปโขลกครับมีตะไคร้นะฮะ เราก็สับเขาหยาบๆนิดนึงนะครับ มีข่าครับผม มีพริกขี้หนูนะครับแล้วก็มีใบมะกรูด นำทุกอย่างครับใส่ลงไปในครก เอามาใส่ในชามผสมนะครับเดี๋ยวพลจะทำซอสนะครับให้เป็นรสต้มยำน้ำพริกเผาครับแล้วก็น้ำปลา แต่เนื่องด้วยนะครับเมนูนี้เป็นสไตล์แบบอิตาเลียนใช่ไหมครับ เราก็จะมีนี่ฮะอันนี้เป็นซอสพาสต้านะครับรสอาราเบียต้านะครับจะเป็นซอสเหมือนมะเขือเทศแต่จะมีความเผ็ดของพริกลงไปด้วยนะครับผมใช้ประมาณครึ่งกระปุกครับ การมีพาสต้าซอสเนี่ยนะครับติดบ้านไว้เนี่ยนอกจากที่เราเอามาทำ เป็นเมนูพาสต้าธรรมดาใช่ไหมครับราดหน้าเรายังนำมาประยุกต์ต่างๆได้มากมายนะครับคนให้เข้ากันครับแล้วก็พักไว้ก่อนครับสำหรับตัวไส้คาเนโลนี่นะครับผมก็จะใช้เป็นเห็ดออรินจินะครับเดี๋ยวเราจะหั่นให้เป็นเตาๆ อุ่นกระทะร้อนๆนะครับใส่น้ำมันรำข้าวลงไปเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำตัวไส้กันนะฮะหอมใหญ่ก็ซอยบางๆก็ได้ครับ ใส่หอมใหญ่ลงไปครับ พอหอมใหญ่เริ่มนุ่มแล้วนะครับ ใส่เห็ดลงไปครับ เกลือครับผมใส่ตัวซอสต้มยำที่เราทำไว้นะครับลงไปสักประมาณ3ช้อนโต๊ะครับ เรียบร้อยแล้วเอาออกจากความร้อนนะครับแล้วก็ใส่ผักชีลงไปครับมะนาวครับจะได้เป็นรสต้มยำคนให้เข้ากันดีนะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำไปยัดใส่ในพาสต้าคาเนโลนี่ครับเส้นคาเนโลนี่นะครับจะมีลักษณะเหมือนพาสต้าเส้นใหญ่นะครับเราสอดไส้ข้างในแล้วก็นำไปอบนะครับใช้เวลา 25 นาทีที่ 180 องศาก็จะสุกดีนะครับอันนี้คือความสะดวกครับเราไม่ต้องเอาเส้นไปลวกอะไรก่อนเลยนะครับเส้นนะฮะมาเป็นป้องๆใหญ่ๆแบบนี้เราก็จะยัดไส้ลงไปครับ นะครับเราก็จะมองเห็นจากด้านนอกนะครับว่าไส้เต็มแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้นะครับ เรามาต่อด้วยตัวเบชาเมลซอสนะครับก็จะมีเนยครับใส่เนยลงไปนะครับใส่แป้งครับผม ตอนนี้ผลตั้งเตาอบไปแล้วนะครับที่180 องศาครับเราคอยให้แป้งสุกดีนะครับ แป้งสุกดีแล้วค่อยๆใส่นมไปครับ ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปนะครับ ระหว่างที่คอยให้ซอสข้นขึ้นนะครับซอสที่เหลือครับ แล้วเราก็ ตีไปเรื่อยๆให้ข้นดีนะครับ เกลือนะครับปรุงรสพริกไทยครับเล็กน้อย ใช้ได้แล้วครับเอาออกจากความร้อนนะครับขูดผิวมะนาวลงไปเล็กน้อยฮะ มะนาวที่เหลือเดี๋ยวเราใช้ไว้เสิร์ฟนะครับเอาละซอสขาวของเราเรียบร้อยแล้วครับคานเนลโลนี่นะฮะจัดเรียงลงไปให้สวยงามครับซอสต้มยำอีกเล็กน้อยนะครับซอสขาวนะครับชีสครับพลใช้พาร์มาซานนะฮะเราเข้าเตาอบเป็นเวลา 25 นาทีนะครับที่ไฟ 180 องศาครับ ว้าวคนเสิร์ฟในกระทะเพราะว่า อยากให้เวลาเสิร์ฟเนี่ยเขายังร้อนๆอยู่นะครับผักชีครับแล้วก็มะนาวหลายๆคนสงสัยว่ามะนาวกับชีสจะเข้ากันได้เหรอต้องลองบีบดูก่อนรับประทานนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่คนหลงไหลชีสจะต้องรักนะครับคานเนลโลนี่ผัดเห็ดต้มยำครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของสูตรอาหารดีๆที่พลนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับกลับมาพบกับพลพรรคนักปรุงได้ใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้กับสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตของคุณครับวันนี้สวัสดีครับ